ไม่ถามว่าอยู่ไม่ถามว่าอยู่เลย
<laughs> ตามไม่หยุด
ไม่อยากคุยได้
กูบล็อกอยู่กูบล็อกอยู่
ไม่อยู่ แล้วเป็นเหี้ยอะไรควาย
แล้วครับ เอ้ยเอ้ยใจเย็นน้องอย่าเพิ่งด่ากัน
เกมนี้กูไม่จุกเล่นเลยจุกกันเองเลยไอ้เหี้ยกูงอนไอ้เหี้ยเดียว
เกิดบ้านฟ้าเกิดบ้านฟ้ามีเครื่องหนึ่งเครื่อง
ไม่ขอโทษกูไม่จุกด้วยไม่ขอโทษกูไม่จุกด้วย
สภาพมันก็
เฮ้ยมี hack rune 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 มี
หมาขี้เลื้อน
hack rune
เจอกูไอ้เหี้ยมีกูทั้งคน เกมนี้ไม่ต้องมีเด็กก็ได้กูก็ชนะอยู่ดี
ใช่เหรอ
จริง
เฮียอะไรหมาขี้เลื้อนเฮีย
มึงเหี้ยอะไรอ่ะมึงขี้เลือนไอ้ควาย
โอ้ใจเย็นครับใจเย็น
หมาขี้เลื้อนเฮีย
มึงเลือนอะไรเดี๋ยว
โอ้โห
ไอ้ควาย
อย่าเลือนอย่าเลือนอย่าเลือนโตแล้วอย่าเลือน
เกิดไหนกันนะเกิดไหนกันนะ
เกิด ไม่รู้อ่ะไม่มีจุดบอกอ่ะ
เกิดในประเทศไทย
สุดยอดจริง
กูเกิดในแบบหาเอาแล้วกัน
โอ้โห ดูครับทุกคนเพื่อนเพื่อนแต่ละคนอะ พึ่งพาได้ทุกคนนะผมบอกเลย
ตัวอะไรวะไม่ล่องหนได้ไอ้เฮีย
เกลือเดียว
วินวอล์กเหรอ
ไม่รู้ตัวยาวๆอ่ะ
รู้ดีแบบคนเนี้ย
น่ากลัวว่ะ
หรือว่า AFK วะ
ไม่อะ
รู้ดีแก
FK เฮียเดินได้ไอ้ควายปัญญาอ่อนเปล่า
เอากด
มึงใจอ่อนไหม
ที่มันจะค้างก็ได้ไอ้เหี้ยว่าการกดไว้
มึงปัญญาอ่อนเปล่ามึงปัญญาอ่อนเปล่าปัญญาอ่อนเปล่า
เออมันได้มาหากูแล้ว
ไอ้ ที่นี่เก่งไม่ได้แต่กดอมใหม่ไอ้เหี้ย
ปัดต่อละกัน อ๋อพี่เจนี่หว่านี่เป็นฆาตกรเฮ้ยอยู่เพื่อนอยู่กับเพื่อนนี่ไง AFK ควายปัญญาอ่อน
AFK ไม่ได้ไอ้เหี้ย AFK เดินตีคนได้อะ
เป็นบอทเล่นก็ได้
พี่ตา พี่ตามันเอ๋อเฮีย
อาจจะเป็นบอทเล่นก็ได้
โอ้
เฮ้ยได้ปั่นไฟเสร็จยังเนี่ย
ปั่นอยู่น้องน้องใจเย็นดิ
กูมีประทัดมาไล่ที่เดียวด้วยไล่ผีนางตัวดี
จะเสกข้าวสารสาบใส่มึงไอ้ควาย
<laughs> มาปั่นมาปั่นเอ้ยมาปั่นดิอย่าเพิ่ง
นักเลงจังกับเราอ่ะ
moonwalk คิดว่าเท่มากมั้ง
ใครเอา perk เห็นไอ้ควาย perk มาตะขอบ้างปะ
กลัวมากลัวมา
เออที่หลังมันต้องเอามา
แล้วแต่น่าเบื่อ
น่าเบื่อเฮียชอบด่าเพื่อนในควายเก็บกดได้เปล่าเราอ่ะ
งั้นกูด่ามึงก็ได้
ก็ มึงสองคนจะเก็บกดแน่ๆเลย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อไอตัวโคตรซิ่งไอตัวโคตรซิ่งเฮีย
โคตรซิ่งอ่ะพี่ใหญ่สุดๆ
โคตรฟิกเลยพี่ใหญ่
ตัวเหี้ยตัวโคตรซิ่ง ตัวแล้วตัวโคตรซิ่ง
ไอที่มันไอนี่กำแพงมันจะวิ่งเร็วอ่ะโอ้มันเฝ้ามันเฝ้าปั่นเลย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 
อ๋อตัวโคตรซิ่ง
เออขอเรียกตัวโคตรซิ่ง
โคตรเหี้ย ตัวโคตรซิ่ง
ไหนได้แล้วแม็กซิ่งไปแล้วแม็กซิ่งไปแล้วเดี๋ยวมันซิ่งไปแล้วเดี๋ยว
อะไรใช่เหรอ กูยังไม่เห็นเลยเฮีย
กูบอกเลยไอเด็กที่มีท่อนะ
เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนกูไปช่วยเพื่อนกูไปช่วยเพื่อน
เดี๋ยวเราอยู่กันสองคนแล้วเราไป
เฮ้ยมันเฝ้าไอ้เหี้ยมันเฝ้า
ได้เพื่อนได้เพื่อน
เห็นได้เห็นได้
เอาให้เจก่อนนะเจก่อนให้เจก่อนมาเข้าสามเข้าสอง
ตัวโคตรซิ่งตัวโคตรซิ่ง
ให้เดี๋ยวไปปั่นต่อ
ตัวโคตรซิ่งตัวโคตรซิ่ง
มึง
เฮ้ยมันซิ่งมาแล้วมันซิ่งมาแล้วเดี๋ยว
เอามาสองคนละ เฮ้ยกับปัญญากับปัญญาอย่าบูมาม
โอ้มันมาเลยดิไปแล้ว เอาเสร็จได้เดี๋ยวประเด็นอะ
ไม่สนใจแหละเสร็จแล้วไม่สนใจหรอก ไอ้เหี้ยร่างแดงซะเปล่า
โอ้เพื่อนเฟสสองแล้วเพื่อนเฟสสอง
เออมี skin จะเล่นอย่างนี้นะไอ้เหี้ยลูกกี่ดอก
ถ้าเป็นกูจูชนะไปแล้วเว้ย แต่มันไม่เจอกูไง
เพื่อนเฟสสองเลย
เอาไม้เข้ามาล่ะเดี๋ยวกูช่วยไอ้เจดึงนะเดี๋ยวกูประทันให้
กูไม่มีโบโลนะกูไม่มีโบโล
กูมีโบโล่ไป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 
ให้เจดึงให้เจดึง กูสู้สู้สู้
อ้าวแม่งไปละ อ๋อ
เออโคตรซิ่งโคตรซิ่งกับพี่ใหญ่โคตรซิ่งอะ
ขอสิ่งขอสิ่ง
พี่ใหญ่ไม่ซิ่งเกิน
ไม่
เฮ้ยฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนดีกว่า
เอากูละ
เอ้า
บาเพื่อน
เอ้า
โอ้เพื่อนทำอะไรอะ
อะไรของมันน่ะ
ไม่มีก็
อยู่ดีเพื่อนล้มไม้เฉยเลย
มาปาไปเลย
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรมึงทำไปทำไม
อ่าฮิวตัวเองไป
เพื่อน
มึงทำ
เดี๋ยวตอนนี้มีเครื่องเดียวตอนนี้มีเครื่อง
เล่นมาปาแล้วเพื่อนเล่นมาปาไปแล้วเพื่อนเล่นมาปาไปแล้วเพื่อนเล่นมาปาไปแล้ว
แล้วมึงอยู่ไหนอะเจ
ต้องเห็นเพื่อนฮิวอยู่ป่ะ
ไม่ ไปโรงพยาบาลดีกว่า
กูปั่นอยู่กับเพื่อนสองคน
เฮ้ยเกือบโดน พระเจ้าช่วย
ช่วยเช่า
OMG อยู่กู หลุดแล้ว กูตึงตึงตึงแมววะ หรือกูเก่งเกินไป
กูปั่นโรงพยาบาล
ลงมาไหนวะอ๋อ
ปั่นสถานที่ที่เชตาเกิด
มันยาวอ่ะเดี๋ยวโตละอย่าเลื้อนอย่าเลื้อน ไม่ได้เก็บความเลื้อนไว้ก่อน
เอ้าโอ้จบแล้วเพื่อน ทำแบบนี้สวยเลย
เดี๋ยวมา เครือเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ไอเดี๋ยวฮิวเร็วๆดิ
มันไปแถวบ้านฟ้ามันแถวบ้านฟ้ามันไปแถวบ้านฟ้า
เพื่อนอยู่ได้แค่นี้
มันฟ้าเพื่อนมาไปนะมันฟ้า
เออปล่อยแม่งไม่ใช่ญาติกู ใครแม่งเป็นอะไรวะเนี่ย
เพื่อนกูเอออะพับไม้เฉยเลย
จริง
ประมาณซีเลยเหรอ
เออ
เออมันกูจะไปฮิวแม่งพับไม้ใส่กูไอ้เหี้ย
มันหวาดระแวงไงมันหวาดระแวง
เห็น เห็นหน้าพวกกูพับไม้ใส่เฉยเลย
ใช่เห็นหน้าไอเดี๋ยวว่าตัวสีขาวหน้ากากขาวไอ้เหี้ย
<laughs> เออกูหวาดระแวงเฉยกูหวาดระแวง
มันกลัวเดี๋ยวไอเดจุกให้เว้ย
ไม่อยากเชื่อใจ
โอ้โห
แต่ปั่นกูเต็มแล้วอ่ะ
มึงก็ต้องไปเดี๋ยวมึงก็ไปจุกดิ ไม่เสร็จอะไร
เอาติดติด
โอ้คิวฟันตัว
อย่าวิ่งตามมาตอนนี้มีเครื่องเดียว
เจอกันคนใหม่ ตกบอลโลกไปเนี่ย
โอ้โห
มาโอ้โหมาเทพไปอย่างเร็วอ่ะ
ก็มันพับไม้ไปเลยมันพับไม้เล่นไปแล้วอะ
โยนอ่ะน้องอย่าโยนดิ
หาห้องมันหาห้องก็10 นาทีให้เล่นแป๊บเดียว
ฆาตกรโคตรซิ่ง
โคตรซิงเลยพี่จ๋า
โคตรสาเลยพี่จิ้ง
นิ่งเลยพี่จ๋า กูเตะประทัดฟรีไปเลยเฮีย
เออว่าแล้วใครแม่งโยนประทัด
ไม่เดินเลยกูไปไง
เราว่าเสร็จละ
ฟิงจัดไอ้เหี้ยไม่ฟิงจัด
โอ้ยเจ็ด
เฮ้ยไอ้เพื่อนลากมาใส่อะ
เอ้ย
โนไอ้ไม่มีโนวันว่ะ
มีโนเวโนวัน
แต่เพื่อนกูว่าเพื่อนน่าจะตาย
ปล่อยแม่งไอ้เหี้ย
โบตัวบ้านฟ้าโบตัวบ้านฟ้า
เฮ้ยกูบล็อกกูบล็อกกูบล็อกกู body block
เดี๋ยวเปิดเลยเด็กบล็อกให้เปิดเลย
เว้ย
จานแดงจานแดงจานแดง
อาใจตัวเอง
มันจะเอาเพื่อนตายมันเอาเพื่อนตายมันเอาเพื่อนตาย
อาใจตัวเอง โอ้ตัวเอง ไอ้เดี๋ยวไม่เปิดเฮีย
อยู่ดีดีไหม
เพื่อมีโอกาสรอดตัวมึงเปิดเลย
ไปช่วยเพื่อนนะไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
เพื่ออยู่ไหนอะบอกอะไรไหม
อยู่ขวาเนี่ย
เดี๋ยวบล็อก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 
เอาไม่โอ้โหสุดยอดจริง
โอ้ยน้องรักไอ้น้องรัก พี่รักเจ้าเอง
นี่ไงมาเด burn burn burn
5 ปี
อาตัวเอง
กินนิ่มไม่ใช่กินนิ่ม
โอ้เกมนี้โคตรเร็วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้แรง
แต้ม 40,000 What the fuck แต้มสี่
ไม่ได้แรง
แรงไม่ขึ้นเลย
ไม่ไรก็ขึ้นนะขีดเดียว
โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปเกมต่อไปเลยเกมนี้สั้นเกิน
กูไม่เจ็บเลย โอ้ย พี่แย่
เออด่านเดิมเลยครับทุกคนทุกคนคิดยังไงเนี่ย
บ้านเกิดไอ้ตาแห่งวุ่นวาย
เกิดอยู่ตรง
ตั้งแต่ปรับใหม่มาเห็นมีใครเล่นเนิร์ดเลยเนี่ย
เกิดอยู่ตรงโบสถ์
เกิดโรงพยาบาลเลย
เออมันคือโรงพยาบาลเหรอ กูเรียกโบสถ์ ไม่มีแฮกเอ้าที่ผมมีแฮกเฉย
มีเหรอวะอ๋อมีด้วยว่ะ
มีเอ้ยเจอแล้ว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 
แฮกเดี๋ยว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 แฮก
ตัวอะไร แฮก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 
กูเจอโทเทมไฟแล้วกำลัง
โกโยโกโยโก
แงะกำลังแงะกำลัง กำลังแงะ
อืม แล้วมันฟ้านะ
ชิคกับบูม ไม่ใช่เหรอวะ
เกินกินเลยดิ โอ้เจ็ด
ก็น่าจะโทเทมหลอกว่ะ
เวียตอนนี้มีเนี่ยให้เล่น ก็มาเซบัน
มันอยู่มันจุกอยู่กับมึงปะตะ
อยู่อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว แต่กูฮิวอยู่ไง
หลุดยัง หลุดยังหลุดยัง
ยัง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 
เดี๋ยวคิวได้ยินเสียงกูลุกเลย หวาดระแวง
ยังไม่เสร็จอีกโอ้ ล้มว่ะ
ใครปั่นตอนนั้นเสร็จอะเดียวเหรอ
เออ
ขึ้นมาปั่นโรงพยาบาลเลย
เพื่อนอยู่
โอเคจะเสร็จอยู่แล้ววะ
กูปั่นคนเดียวยังเดินเสร็จช้าอ่ะโทษที
โอ้วางไว้กลางหน้าเลย
โอ้โหวางเยอะนะเนี่ย
โอ้ทุกรอบสมุมมึงย่อมาเลยย่อมาคือไม่ทำงานเลย
เอาดิเหลือ 2เครื่องแล้วอะ
หน้ากูแล้วซ้ายคนหนึ่ง
ไปยังไปยังไปยัง
ไปแล้วไปแล้วย่อมานะย่อมานะย่อมา
ไปแล้วไปแล้ว เอ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่เอ้ยดึงไปค่อยๆย่องมาค่อยๆย่องมาเดี๋ยวดูฮะข้างบนกูมองเห็น มากลับมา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 
เดี๋ยวมันกลับมาเดี๋ยวมันกลับมามัน
ย่องย่องไว้เฮียเดี๋ยวกับดักทำงาน
เอาไฟฉายจี้มันได้ ย่อไปแล้วย่อไป ไม่ทันละ
มันต้องวิ่งเหรอเพื่อนมันเอามึงเพื่อน
โอเค
เฮียหน้ากากขาว2คน
บ้านฟ้ามีเครื่องปะวะ
ไอ้นี่เป็นแปลกว่ะ
บ้านฟ้ามีเครื่องสวยห้องวีอยู่ห้องวีอยู่โรงพยาบาลเลย
ยังอยู่
5เครื่อง
กูโดนเฉย หลุดนะ
อยู่บ้านฟ้านะ
ปันอยู่ปันอยู่ปันอยู่
กูไม่หลุดแล้ว มันบายปะมันไม่คิด
อยู่บ้านฟ้าอยู่มาเทรดได้เดี๋ยวเทรดให้
ใช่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 
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วบ้านฟ้าเสร็จแล้ว
ไม่มานะ
ไล่ใต้มันไม่มา
โอ้ เอฟ ก็ดี
เฮ้ยเขาจะไฟเดี๋ยวแค่หน่อย
กูจะไปทุกรอบเลยตั้งแต่กูเล่นมาเนี่ย
เดี๋ยวผมเจอจังหวะหมอลำ
ยังไม่ได้แปะเครื่องสักทีเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะตีเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เจ๊ย่ามาตรงกูสองอันเลย
ไม่เห็นกูแล้วมันนอกแล้ว
ที่แม่ดูบอกให้
มันโดนมันฟันโดนมึงท่า
ฝากสารต่อกูได้เจมันไม่ได้แล้วกูต่อ
ไปโรงพยาบาลได้นะ โรงพยาบาลมีไม้เต็มเลย
บอกไอ้ตาอยู่กูบอกไอ้ตาอยู่
ตามไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องถอยตามไปเรื่อยๆยังไม่จะเอากูต่อ
เอ้ยมันเอามึง
มาดิ
<laughs> มันเอามึงเลย เดี๋ยวอยู่โรงพยาบาลนะบล็อกให้ตาหน่อย
อยู่กูเจ็บไปดิห้องใต้ดินห้องวีเลย
<laughs> ไปเร็ว ปั่นเลยปั่นเลยกูบล็อกไอ้ตาอยู่ ตาวิ่งไปตาวิ่งไป
ไม่ตามมาอยู่ไม่ตามมาอยู่เลย
ตาไม่หยุด
ไม่อยากคุยได้
กูบล็อกอยู่กูบล็อกอยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
กูบล็อกอยู่
ไอ้ยังไม่ทำกูยังไม่ทำกู
เออ
ไม่
ตาขอกูขอยิ้วก่อนกูขอยิ้วก่อน
อย่า
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่เห็นไหมเห็นไหม
ตรงไหนวะ
อยู่ข้างล่างข้างหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
โอ้
ไอ้ที่มันจะเอามันเอาไอ้ต้าให้ตายเลย
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ไม่ถึง โอ้โหโทษ
เชี่ยเอ้ยเพื่อนแตกเพื่อนแตกมันเอาซุนแน่ว่ะมันเอาซุน
โอ้ตายแล้ว กูจะได้แค่นี้แหละสีเครื่องไอ้เหี้ย
ขนาดกูวิ่งตัดหน้ามันยังไม่ตีกูมึงคิดเอาอะ
หิวกูจริงอ่ะหรือว่าหิวกูจริง
มันซ้ำอะ มันวิ่งไปฝั่งตรงข้ามเรา ขนาดกูวิ่งตัดหน้ามันยังไม่ตีกูเลยเฮ้ยเหี้ยเลย
เอาตายไอ้ชิต้าได้แต้มโคตรน้อยอ่ะ
ไอ้ต้านี่แทบจะไม่ได้แตะเครื่องนะมึงเนี่ย
เออ คือมันเปิดมาเจอกูเลยอ่ะ
ที่แม่งมาไอสัตว์แม่งลากมาหน้าหี
เอาเฮ้ย เอา
ไอ้ยาเจ๊ไอ้เหี้ยตายหมด
โหและเจ๊แหละ
ไอ้เหี้ยสวยสัตว์ ชิบหายแล้ว เฮ้ยมันเอาใครอยู่ในแมสใครอยู่ในแมสอะ
เอากูเอากูเอากู
กูน่าได้มันซ้ำเครื่องเดิมแม่งอะ
มันกลับไปทำเครื่องเดิม
ฉีกฉีก
หาเครื่องใหม่ดีกว่า ด้านอยู่กับเพื่อนมาตะมันอะสวย
อยู่
อยู่เพื่อน เพื่อเปิดตันตู้บูธด้วยนี่หว่า
เดี๋ยวใหญ่อะ
กลับเครื่องเดิมกลับไปเครื่องเดิม
โอเค
อุ้ยโอ้โหไอ้ห่าแม่งวางแถบไว้หาเครื่องใหม่เลย
มากลับมาปะ
ไม่กลับไม่
ไม่
กลับนั่นไรเพื่อนยาว
ปั่นได้
เอาเลยเอาเชื่อกูเอาเลยทำเครื่องเดิมแม่งเลย ใจนักเลง
วิ่งไปหาพอดี
นะเพื่อนเฟสแรก
รอด
โอ้โห
ผู้เอกรอดแบบ 100%ป่ะ
มันจะมานี่ไหมเจ
มาแน่นอน มันน่าจะห่วงเครื่อง โอ้โหวางสามอันเลยเหรอ เราเอาเสร็จเลย วางสามอันเหี้ย เฮ้ย ก็มาดิ วิ่งฉีกฝั่ง โอ้โห
เอาไงดีวะเฮีย
เดี๋ยวไปเปิดประตู
เฮ้ยโอเค
โอ้โห กับดักเพียบบอกเลยกับดักเพียบ
เปิดประตูฝั่ง
เพื่อนน่าจะเห็นอยู่เอานี่มา มันโซนกับดักชัดๆประเด็นไม่ได้เอาย่องไวมา ถ้าเอาย่องไวมามันดีมัน ชิบหายแล้ว
ได้
เนียนอยู่ อาราบาคอร์ซื้อมามาจะ protect เออ
โอ้ตายหมดแน่นอนดูทรง
กูมีลุกเอง อยู่เพื่อนนะ โอเค
อยู่เพื่อน เปิดแล้วนะเผื่อแม่งมาหากู เพื่อนตายละ
โอ้ยเชี่ย
ไอจีวิ่งมาได้ไหม
ดึงเลยดึงประตู มันเห็นกูเดี๋ยวมันเห็นกูแล้ว ริวจินเดโครคุเร่
ฆาตกรที่นี่ไม่โทษ
โดดหน้าต่างหนึ่งสเต็ปรอดอยู่ กูมีไดหาดริว ไปแล้ว
ฆาตกรเลยโคตรเหี้ย
สายเฝ้า สายเฝ้าในตำนาน
โอ้ยเกือบ2 ขีด
โห
เหมือนดีมันเอาคือกินความหวังมานี่หว่า ตาแต้ม10,000โคตรเหี้ยเลย
<laughs> โอ้เพื่อนกูตายคนแรกเลยอ่ะ
กูงอมเลยกูงอมเลย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร แค่ทำดีสุดแล้วทำดีสุดแล้ว มันเล่นซ้ำไปเล่นยากขนาดกูวิ่งตัดหน้ามันอะกูวิ่งบล็อกมันยังไม่ตีกูเลยอะ กว่าจะตีกูอะ
กูไปต้นอะไรแล้ว
ช่วงนี้เจอฆาตกรสายเฝ้าโคตรเยอะ
เพื่อ
Let the darkness take control.